ที่เป็นทุนของหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน เด็กทุกหมู่บ้านเนี่ยต่อไปนี้จะต้องมีพลังที่ยิ่งใหญ่ก็คือการเป็นผู้นำชุมชน ผู้นำเยาวชน แล้วเขาจะต้องไปช่วยกันสร้างไอ้แผ่นดินที่สะอาดที่ใสสะอาดโปร่งใส แล้วก็จับต้องได้จริงๆนะฮะจะต้องเผยแพร่ความคิดนี้ต่อไปเพราะฉะนั้น ในรูปแบบของเราเนี่ยก็ พูดถึงว่าวัตถุประสงค์อะไรต่ออะไรเนี่ยถึงเรื่องของการปลูกจิตสำนึกก็ดีเรื่องของการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้คนทั้งหลายเนี่ยนะเราจะเน้นที่เยาวชน เป็นสำคัญ อย่าได้มาถอยหลังเราท้อแท้ ที่เราเพื่อต้อแท้ไม่เอาแล้วนะต้องมีจิตที่ศรัทธานะในสิ่งที่เราทำเราจะต้องทำให้ปรากฏเป็นจริงว่ามี เยาวชนสักคนหนึ่งนะหรือกลุ่มหนึ่งไหมที่ปฏิเสธว่าฉันไม่เอา นะกับการทุจริตปรากฏว่าเราขณะนี้เราได้แล้วหนึ่งหมู่บ้าน